ลมพัดมาเย็นเยือกเลยพี่ๆนะ โอ้ยกู เนี่ย คือหมาป่าอยู่บนเขาเองนะครับ อันนี้สาบานเลยนะไม่มีการเฟกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยเสียงเดินคลุกคลุกคลักคลัก อะไรกันแน่กูงงหมดละ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ้า แล้วกูจะไปไหนวะเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย พี่ๆทุกคนผม ผมเออผมจะไม่มาละ ผมจะไม่มา ใช่ผมจะไม่มา แล้วมันมีเสียงตามหลังผมมาด้วยทางด้านนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาวะไอ้ห่าเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ แล้วผมจะไปยังไงล่ะยืนขวางผมอะ